ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 สมาชิกวุฒิสภาขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจให้ประชาชนคนไทยผ่านช่วงเวลาวิกฤตเหล่านี้ไปด้วยกัน สมาชิกวุฒิสภากับการช่วยเหลือประชาชน
ฝากความห่วงใยนะครับและ เป็นขวัญกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับที่จะมีกำลังใจในการต่อสู้กับสงครามในการป้องกัน โรคโควิดครั้งนี้ให้ลุล่วงไปให้ได้นะครับให้กับพี่น้องคนไทยได้มีความปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือพี่น้องคนไทยที่ได้รับเชื้อมาแล้วก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็อยากจะฝากขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับป้องกันตัวเองด้วยนะครับอะไรที่เป็นคำแนะนำทางการแพทย์ อะไรที่เป็นคำแนะนำของทางรัฐบาลก็ขอความกรุณาท่านให้ความร่วมมือนะครับว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นความปรารถนาดีทั้งจากภาครัฐ นะครับและก็จากสมาชิกวุฒิสภาที่จะให้ท่านมีความสุขในชีวิตครอบครัว โดยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับให้ได้รู้ว่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยห่วงใย นะครับและอยากเป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากจะช่วยเหลือสนับสนุน เท่าที่จะ ให้ได้มากที่สุด